กี่ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบสี่สิบแล้วสามสิบห้าโดดไปในซอยซอยตะโพแล้วก็เข้ามาริทอง
อ๋อ ใส่กระเทียมเจียวกากหมูอ่า
ไป
แล้วก็ ใส่พริกดอง ของผมเท่าไหร่ครับ
สามห้าครับ
สาม ตอนเช้าๆก็ตลาดพลูเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรขายยังไม่มีอะไรเปิดนะเดี๋ยวมากินบะหมี่ป๊อกๆดีกว่าปกติขายเย็นกันนะ แต่ที่นี่บะหมี่ป๊อกๆเขา ขายแต่เช้านะครับ เจ็ดโมงอ่ะขายแล้ว นี่นะ เดี๋ยวเรา กินบะหมี่รอร้านอื่นๆเปิดก่อนนะครับ บะหมี่ป๊อกๆ เขามีโต๊ะเดียวเองเหรอสองโต๊ะ เฮียเอาบะหมี่เกี๊ยวชามหนึ่ง นี่ ขายตั้งแต่กี่โมงเฮีย
ตั้งแต่หกหกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่งใช่ไหมทุกวันไหม อ๋อทุกวันเนี่ย
แต่วันจันทร์วันเดียว
อ๋อหยุดวันจันทร์วันเดียว
วันจันทร์เขาไม่ขายก็เดี๋ยววันจันทร์วันเดียว
ล้างตลาดเหรอ
เขาเขาล้างตลาด
อ๋อ
เขาให้พักวันหนึ่ง
นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณเกือบสี่สิบแล้วสามสิบห้าสามหกปีแล้ว
ตรงนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้วิ่งไปที่อื่นเลย
แต่ก่อนไปโดดไปในซอยซอยตะโพแล้วก็เข้ามาริทอง แต่ก่อนไปสอง
อ๋อไปในซอยดับเพลิง
ใช่
อ๋อแล้วนี่ขายถึงกี่โมงครับ
ขายบางทีก็ประมาณบ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงก็หมดแล้วนะ
ใช่
อ่านี่ใส่ฟางตุ้งนะ
ใช่
บะหมี่ของเจ๊หงตาเจ๊หงเนี่ย
เสียงของนะ
หกโมงครึ่งถึงบ่ายสองอ่า อยู่ตรงธนาคารกรุงศรีนะ
ครับ
อ่าธนาคารกรุงศรีนี่
ครับราคาถูกหรือไปเลย
ฝนตกก็ไม่มาขายใช่ไหมเฮีย
ส่งเข้ามา
อ๋อตกก็มานะโอเค
ใช่
บะหมี่เกี๊ยวนี่ ใส่กระเทียมเจียวกากหมูอ่า
ใส่น้ำไหมครับ
ใส่ใส่
ฮะ
อ่า
อะไรอ่ะ
อ่า อ่า โอเค
ไป
มีหลายถุงไหม
ให้หลายถุงแก
อ่า
ฮะ
ให้หลายถุง
อ่ามาขอบคุณครับ
ครับ
หน้าตาประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันก่อนนะ ชิมแบบไม่ปรุงนะ เนี่ย ร้อนเลย หอมพริกไทยเพราะแกหยอดพริกไทยมา น้ำหวานนิดๆ แต่ต้องปรุงอ่ะ เพราะว่าเราจะเอาเผ็ดนะ แล้วก็ใส่พริกดอง ผมชอบถั่ว ใส่ถั่วหน่อย น้ำปลาใครจะใส่ก็ใส่นะ ผมไม่ใส่ บะหมี่เกี๊ยว ให้เกี๊ยวมาหนึ่งลูก สองลูก สามลูก สี่ลูก ห้าลูกนะ เกี๊ยวห้าลูกนะ ลูกชิ้นสามลูก แล้วก็หมูแดงนะ อืม พอใส่เผ็ดไปพอใช้ได้ เส้นกำลังดี ไม่เละ ไม่เหนียว เกี๊ยวนะ เกี๊ยวปกติ อืม มีกากหมูมาให้ด้วย นี่นะ พริกเขาเผ็ดนะ อย่าใส่เยอะ เกี๊ยว เกี๊ยวหมูปกติ <coughs> ผักกวางตุ้งไม่เหม็นเขียวนะ อืม โอเคผมลูกชิ้นก่อนชิมลูกชิ้นก่อน ลูกชิ้นปกติ หมูแดง หมูแดงนุ่มกำลังดี ไม่นุ่มมากไป แต่หมูแดงเขาจะไม่มีรสหวานนะ จะเป็นหมูปกติแต่นุ่มนิดๆ ช่วงเช้าใครมาตลาดพลูเนี่ยคือของมันไม่ค่อยมีขายนะแล้วยิ่งวันนี้เป็นช่วงหยุดยาวด้วยเนี่ย ของเลยขายน้อย แต่ถือว่าให้เยอะพอสมควรนะบะหมี่เกี๊ยว เดี๋ยวเรารอดูว่ากี่บาท ใครกินไม่จุนี่อิ่มเลยนะ ให้กากหมูมาด้วยเนี่ย กากหมูยังกรอบอยู่เลยนะคือเจียวใหม่ทุกวัน น่าจะจอดรถได้แป๊บๆนะริมถนนนะช่วงเช้า เพราะผมเห็นคนเขาจอดกันอยู่ ไม่งั้นก็ไปจอดในวัดอ่ะเขาเสียค่าที่จอดรถอ่ะ ถือว่าใช้ได้นะโดยรวม บะหมี่เกี๊ยว กลุ่มลูกค้าเขาจะเป็นคนย่านนี้ เป็นคนแถวนี้แหละเพราะแต่งชุด อยู่บ้านมาซื้อกันอ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ ใครมีร้านไหนอยากให้แวะไปลองชิมหรือร้านเด็ดร้านลับอะไรนะครับพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้ามีโอกาสจะไปลองชิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ของผมเท่าไหร่ครับ
สามห้าครับ
สามสิบห้าเหรอ
ครับ
อ๋อ
ธรรมดาสามสิบห้าเจ็ดสี่สิบ
โอ
ธรรม้ดา
อันนี้เราทำเองหมดเลยป่ะ
ทำเองหมดเลยครับ
หมูแดงก็ทำเองเหรอ
ใช่แต่ก็มีรับเขาก็มีไปรับที่ร้านเขาร้าน
อ๋อแล้วเกี๊ยวอ่ะ
เกี๊ยวก็รับเกี๊ยวก็ทำเองแต่รับรับแผ่นมา ร้านเจ๊หงร้านเขาดีใช้ได้
อ๋อ